เป็นเอ่อกระจกนะคะ นี่ เพื่อนๆดูริมหน้าผา โอ๊ยโอ๊ย Don't do it. Fucking hell.
It's security glass.
Fuck. ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะออกไปหาแสงแดดกันนะคะ ซึ่งเมืองที่เราอยู่นี้คือชื่อเมืองลินส์นะคะ ไม่เจอแดดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ เมื่อชีวิตเรามันมันว่างเกินไปนะ <laughs> ต้องใช้คำว่ามันว่างเกินไป แล้วก็เมืองที่เราไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ เพื่อจะไปตามล่าหาแสงแดดนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เย็นแล้วก็หมอกค่ะ มีหมอกเมฆหนาเลย แต่ว่าไม่ได้มีฝนนะคะ ความหมอกหนานี่คือเปียกเปียกน้ำค้างเหมือนเหมือนฝนเลยล่ะค่ะ หิมะก็ยังไม่มีแล้วก็ว่าจะไปจะไปขึ้นเขานะคะ ไปขึ้นเขาที่พื้นที่มันสูงกว่ากว่าแสงกว่ากว่ากว่าหมอกอะค่ะ เพื่อจะไปหาแสงแดด แต่ว่า cable car หรือว่ารถกระเช้ากระเช้านะคะ หลาย ๆ ที่ก็ก็ปิดให้บริการ เพราะว่ามันเป็นช่วงคาบลอยลอยลอยต่อเนาะเพราะว่าหิมะมันก็ยังไม่มีนะคะ ช่วงนี้นะถ้าหิมะมีเขาก็เปิดให้บริการนะคะ แล้วก็อย่างช่วงหน้าร้อนก็เปิดให้บริการ เพราะว่าบางคนเขาก็ไปเดิน hiking กันนะคะ แต่ว่าวันนี้ของเรานี่ พอกระเทินพอกระเทินนะเพื่อนๆจ๋าก็เลยต้องต้องลุ้นนะคะว่าสถานที่ที่เราไปนี่มันจะมีแสงแดดไหมซึ่งสามีก็ก็พาไปเราก็เราก็ไม่เคยไปนะคะ สามีบอกว่าเราเรายังไม่เคยไปตรงนี้กันหมายถึงปางนะปางยังไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะเจอแดดไหมนะ <laughs> เข้าใจเลยนะว่าทำไมคนเขาถึงแบบเออถึงเครียดถึงหดหู่บรรยากาศมันน่าหดหู่จริงๆนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทาง นี่ค่ะ หมอกเมฆแบบหดหู่มาก แล้วก็ใบไม้ก็เปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีหิมะนะเพื่อนๆ อากาศก็หนึ่งสององศาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามล่าหาแดดแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าสถานที่ที่เราไป นี่มันจะมันจะมีแดดไหมนะคะเพื่อนๆค่ะลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าตัวปางเองก็ไม่เคยไปปางก็ลุ้นเหมือนกันโอเคไปเจอกันค่ะ เพื่อนๆเราเจอแสงแดดแล้วค่ะ นี่เราทะลุจากป่าหมอกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มาเจอแสงแดดแรกเลยนะคะ นี่ป๊าด นู่น ฮัลโหล ฮัลโหลซันนี่ สวัสดีแสงแดดนะคะ เหมือนคนปัญญาอ่อนนะเพื่อนๆเออจริงมันก็ปัญญาอ่อนแล้วล่ะ พอมันไม่มีแดดอ่ะ มันมันไม่มีแดดหลายวันมันก็หดหู่เนาะ ก็มันอ่ะมันเป็นแบบนั้นอ่ะ มันเป็นทั้งหมอกทั้ง นั่นนะคะ พอมาเจอแสงแดดแล้วมันรู้สึกสดชื่น นี่เข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบว่าเออต่างชาติไปที่ไทยแล้วทำไมถึงแบบว่าอยากจะเจอแดดตลอดเวลาเวลา แต่ที่ไทยก็ร้อนเกิน อันนี้ยังมาได้แค่ครึ่งทางเองนะคะ เดี๋ยวไปต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ไปค่ะ แดดหายไปอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราข้ามเข้ามาที่ประเทศเยอรมันนะคะ มันก็จะเป็นพรมแดนติดต่อกันเนาะ แล้วก็บางเมืองของออสเตรียน่ะ มันจะเป็น มันจะต้องผ่านผ่านเอ่อเสี้ยวเสี้ยวแผ่นดินของ ของประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้เราก็นี่แหละ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ในแผ่นดินของของเยอรมันนะคะ ไม่มีแดดเหมือนกัน มีแต่มงมีแต่หมอก ช่วงนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็กลับเข้าประเทศออสเตรียแล้วนะคะ เราขับรถมาก็จะเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ในที่สุดเราก็เจอแดดนะ <laughs> แดดแสงแดด
Servus.
ฮัลโหล อันนี้เราก็จะขึ้นไปบนบนเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ซื้อซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วแล้วเราก็ขึ้นไปบนยอดเขาภารกิจของเราในการตามหาแบบแสงแดดนะคะ
Danke, Servus.
Oh, I can smell some bread burning. Ah, blue sky, yoo-hoo. ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะเพื่อนๆค่ะ ถึงสถานที่เอ่อปลายทางที่เรามานะคะ แสงแดดคือแบบจ้ามากเลยเพื่อนเมืองที่ปางอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ภารกิจตามล่าหาแสงแดดของเราวันนี้ก็ก็สำเร็จนะคะ <laughs> ซึ่งปางก็ไม่เคยมาที่นี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าสามีเขาจะพาเรามาที่ไหนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเออเป็นไดโนเสาร์นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะเพื่อนๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะคะ มองจากตรงนี้ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นไปบนเขานะคะ รถห้ามผ่านนะคะเพื่อนๆ ลานจอดรถก็คือแบบว่าเต็มเลยนะคะ วันนี้ คนก็ไปไปเดินกันนะคะ เห็นแดดๆแบบนี้นี่มันมันหนาวนะคะ <laughs> มันหนาวนะเพื่อนๆเนี่ยยิ่งที่อยู่ในร่มอย่างเงี้ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านบนกันนะเพื่อนๆค่ะ นี่เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆจ๋าโอ้ย ตอนนี้ ตอนนี้เราเดินมาได้หน่อยหนึ่งก็คือเหนื่อยมากเลยนะคะ หอบ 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 หอบนะคะ หอบนะ แล้วเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นอ่ะ โอ้ย พักนี้คือไม่ได้ออกกำลังกายนานนะคะ <laughs> ห่างหายการออกกำลังกายไปประมาณ เออ หกเดือนได้ไหมอ่ะ สี่ถึงหกเดือนนะคะ ช่วงนี้ โอ้ยหอบ อันนี้ก็จะเป็นเสา เสาของเอ่อกระเช้านะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เขาหยุดให้บริการนะคะ โอ้ยขออภัยเดินขึ้นมา มันเหนื่อยนะคะ แล้วก็นู่นเรามองเห็น เห็นทะเลหมอกนะคะ ทะเลหมอกไกลๆนะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ สามีไปนู่นแล้วเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเวลามาเดินเขาจะไม่ค่อยรอปรางนะคะ เพราะว่าปรางเดินช้า ทางคืออีกยาวไกลมากเลยเพื่อนๆนู่นเด้อ มีคนเขาเล่นไอ้กระโดดร่มนะคะ ร่มล่อนเหรอ ข้างบนนั้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นสถานีรถกระเช้านะคะ หรือว่า cable car นะ นี่ ถ้าช่วงหน้าหนาวมันจะปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ซึ่งก็ธันวานี้ก็น่าจะเริ่มแล้วมั้ง กระท่อม ถ้าช่วงหน้าร้อนคนเขาก็มาเดินเนี่ยค่ะ มา hiking กัน ถ้าหน้าหนาวเขาก็มาเล่นสกีกันนะคะ ดูกระท่อมหลังนี้ น่ารัก กระท่อมหลังนี้ก็น่ารักมากเลยเพื่อนๆ นี่ หลังเล็กๆนะคะ เขาน่าจะเอามาพัก หรือยังไงมีระฆังข้างบนด้วย มีประตูล็อกด้านในนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกระท่อมคนอยู่หรือข้างในมันเป็นศาล <laughs> แต่มีเก้าอี้นั่งรอบเลยนะคะ น่าจะเป็นจุดพัก เพราะว่านี่แหละค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นลานสกีนะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ก็คือจะปกคลุมไปด้วยหิมะขาวหมดเลยนะคะ ภูเขาที่เราเห็นต้นไม้ที่เราเห็นนะขาวหมดเลยค่ะ ดูยอดหญ้ามันเป็นน้ำแข็งนี่เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆก็คือแบบว่ามันน่าจะเยอะนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มละลายละลายแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสถานี cable car อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งมีหลายสถานีนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ พาโนรามารีสอร์ทนะคะ เราเจอสามีแล้ว โรเบิร์ต
Wifey! Everything closed, honey.
อ้าว
So poor.
Yeah. So we not go up there.
No, not up. We go to the to the viewpoint.
Okay. เฮ้ย
You wanna go up?
No. What for? เรามาถึงที่นี่ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเวลาบ่ายสองนะเพื่อนๆ เราเดินมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ชั่วโมงครึ่งนะ ยังไม่ถึงจุดข้างบนนะคะ แต่ว่าข้างบนเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ร้านอาหารอะไรก็ปิดหมดเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เพราะว่าบางทีก็อุ้ยมีน้องหมาด้วย น่าจะมีเจ้าของอยู่ตรงนี้แหละ นี่ สนามเด็กเล่น ฮัลโหล ร้านอาหารก็ปิดหมดเลยนะคะ เปิดอีกทีนึงก็นั่นแหละค่ะ ช่วงเอ่อหิมะนะคะ ช่วงหน้าหนาว แล้วก็นู่นเห็นทะเลหมอกไกลๆนะเพื่อนๆจ๋า นี่ ดูความสูงนะคะ เพื่อนๆมองเห็นข้างล่างไหมคะนะไอ้เขียวๆน่ะ นั่นแหละค่ะที่เราขึ้นมานะคะ เนาะมันย้อนแสงเนาะ แสงมันก็เลย มันก็เลยมองเห็นแบบไม่ค่อยได้ ได้ชัดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อไปตรงจุดแบบ viewpoint นะคะ เด็กๆคือเยอะนะคะ นี่ <laughs> ผู้ปกครองเขาก็พาเด็ก มาเที่ยว มาทำกิจกรรมนะคะ ฝรั่งเขาจะค่อนข้างให้ให้ความสำคัญกับ กับลูกนะคะ กับเด็กนะ บางครั้งก็พ่อแม่แยกทางกันก็ยังต้องมาพบเจอเจอกันเพื่อทำกิจกรรมให้ลูกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนู้นนะคะ ก็คือจะเป็นจุด viewpoint นี่เพื่อนๆสวนสนุกไดโนเสาร์นะคะ น้องๆไดโนเสาร์นะเพื่อนๆจ๋านี่ มีหลายตัวเลยนู่นข้างบนนู่นนี่ <laughs> อันนี้อันนี้ก็ไดโนเสาร์นะคะนี่นะเสื้อดำก็ไดโนเสาร์นะคะ มันมีทางเข้าไปข้างในด้วยนะคะ แต่ว่าเขาปิดนะคะ อ๋อ มันต่อไปได้ข้างล่างนู่นเลยค่ะ เป็นสไลเดอร์ ข้างล่างก็จะมีไดโนเสาร์ไหมคะ ข้างบนนั้นเขาก็จะล่อนล่มนะคะ ตรง ยอดเขาสูงๆที่เราขึ้นไปไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ ร้านอาหารปิดหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดชม viewpoint เดี๋ยวเรามาแค่ตรงนี้นะคะ นี่ นู่นทะเลหมอก คนก็เริ่มมาแขวนกุญแจกันแล้วนะเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้เป็น glass เป็นเอ่อกระจกนะคะ นี่ เพื่อนๆดูริมหน้าผา แต่กระจกมันลายหมดแล้วนะคะ โอ้ อันนี้มันร้าวนะคะเพื่อนๆ ดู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 น่ากลัวนะนี่ This one is crack. Huh?
Yeah,
Don't step on it.
broken, but doesn't matter.
Yeah?
Can for sure.
Oh, don't do it. Fucking hell.
It's security glass.
Fuck. Hi.
Oh my god. Here, you see this, this mountain from here on the very left?
Yeah. เขาล็อกเขาล็อกเขาล็อกข้างนอกข้างนอก
Großglockner, ja.
เออ
Glock, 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 Glock. Großglockner.
กระรักคลักนะ นี่ สามีทำใจคว้างใจหายเพื่อนๆเลย แล้วพอนางเหยียบไปมันดังแกรกแกรกแกรกใช่ไหมล่ะ แล้วนางบอกมันเป็นแบบว่ากระจกนิรภัยมันไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรได้ไงมันร้าวขนาดนั้นไม่รู้แหละเราก็กลัวก่อนนะเพื่อนๆเนาะเราดูสิ ตกลงไปนี่ตุยสถานเดียวเลยนะคะนี่เพื่อนๆจ๋า
Wow.
ตุยสถานเดียวเลยนะคะ นี่ คนที่เขาปั่นจักรยานมาก็เป็นจักรยานนะคะมีทั้งจักรยานมีทั้งเดิน ภารกิจตามล่าหาแสงแดดของเราวันนี้ก็ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะเพื่อนๆขับรถจากบ้านมาสองชั่วโมงนะคะเพราะว่าเมืองที่ปางอยู่อย่างที่ปางบอกว่าปางไม่เจอแดดมาเป็นอาทิตย์เลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็วันอาทิตย์นะเราก็เลยถือโอกาสว่าออกมานอกเมืองนะคะ ออกมาอีกเมืองนึงนะคะซึ่งผ่านผ่านพรมแดนประเทศเยอรมันแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศออสเตรียอีกทีหนึ่งนะคะ ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จ ขับรถมาสองชั่วโมงแล้วก็เดินขึ้นมาจุดนี้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อนๆเอ้ย เหนื่อยมากๆเลยค่ะ นะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Jagen und niederdrücken. Ich bin ein Fleischfresser und fresse